ดิวสามครับ
สี่เท่า
หนึ่งพันบาทครับ
สี่เท่าดิวสามครับ มาดูช่วงท้ายเกมของ
เอา
เหลี่ยมแปลกๆเหลี่ยมเล็กๆครับไม่เล็กได้ไงครับ ดูวงกลมสิ
เอามึงเจอเพชรบุญชูแล้วมึงอะ
ครึ่งวงกลมฮะ เสกสรรทับทองจะจีนอุดรลูกนี้ โอ้โหมาน้องจีนนะไง
เฮ้ยกรรมการบอกเลย ออก
โอ้โห
เดี๋ยวบอกดูมันเสียสมาธิ
ครับ
มารู้กัน
ฮะ
เสียสมาธิ
นะฮะถ้าแปลร่างแผลแปลร่างฟรีเสิร์ฟฟรีได้ไหมแผลนี้
ปักเกียน
กรรมการเลยว่าล้นแล้วล้นแล้วอะ
ปักเกียนเสด็จเสด็จได้มากรรมการนี่ละ
เสียสมาธิ ห้าสี่
นะฮะ ดูเหลี่ยมแปลกๆ
มวยเข่าเว้ย
มันๆเอาดูตรงนี้ชัดเลย
ตะวันฉายเหรอไอ้หนุ่ม
หนึ่งโอ้โหพลิกกันมา
ตะวัน ตะวันฉายเหรอครับ
เฮ้ย
ท่านแน่ตะวันฉายเหรอจ๊ะ
โอ้โหนะฮะก็เป็นเหลี่ยมแปลก
ช่วยลุมผมเลยไม่ต้องช่วย
ร้อยเดียวร้อยเดียวพี่ เอาเคสเอาเคสเดี๋ยวเร็วเอาเคส
ไม่เอาลุมผมเลย เออเองเสิร์ฟเลย เองจะเสิร์ฟอะไรก็ได้ฮะอย่าเสิร์ฟหัว
ๆนะฮะ
เฮ้ยได้ได้สดบ่
นะฮะอัพวิดีโอไว้ครับเอาไว้นี่ โอ้โห ไม่ข้ามครับจีนเสียดาย
อี
ห้า
สนามมีตั้งใหญ่โตมโหฬารครับ ไม่เล่นครับไม่เล่นครึ่งวงกลม
ตะวันฉายตะวันฉาย
ความสามารถเฉพาะตัวดูพิเศษต
ตะวันฉายเฮ้ยีเฮ้ยเรียบร้อยแล้วหนูเรียบร้อยแล้วหนูตะวันฉาย
โอ้โหจีนไม่ยอม
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาให้แก้นะพรุ่งนี้
นะครับ ถ้าแปลร่างแพ้ก็ขอแก้เสือฟรีด้วยแผลนี้นะ
ถ้าพี่แพ้พี่ก็แก้พรุ่งนี้
นะฮะเสือฟรีด้วยแผลนี้
เสือพี่ออกดังเลย
นะฮะ
เอา
หนึ่งโอ้โหเสือพลิกเด็ด
เรียบร้อยแล้วตะวันฉาย
โอ้โห
ตะวันฉายพรุ่งนี้ค่อยแก้พรุ่งนี้ค่อยแก้
เรียบร้อยพิเศษกินเฉยครับ จบเร็วเกินครับ โอ้เอาละครับนี่ก็เป็นคลิปมันๆสำหรับส่งท้ายวันนี้แล้วกันครับบางสมอเรามาถึงแล้วนะครับพรุ่งนี้มันแน่นอนครับนี่ครับนะมีใครจะลงอีกไหมไม่มีนะครับ แล้วก็ขอลาไปก่อนนะครับ วันนี้เจอกันพรุ่งนี้สวัสดีครับ